และแล้วหน้าหนาวก็มาถึง เอื้อยนี้ตั้งหน้าตั้งตารอคักเพื่อที่สิปิ้งบาร์บีคิว มาหั่นหอมใหญ่ซะก่อน เอื้อยก็สิหั่นเป็นท่อน ละหม่องใจกลางก็เอาออกไว้ ไว้สิไปปั่นจ้ะ พริกหยวกก็สิซอยเอาในมันออก แล้วก็บักนัดได้มาแบบฉ่ำเป็นตาแซ่บคัก มื้อนี้เอื้อยก็สิเฮ็ดเทิงบาร์บีคิวเนื้อ บาร์บีคิวหมู กุ้ง หมึก ตามที่หาได้จ้ะ ก็เอาเนื้อเอาหมูนี่มาซอยเป็นตอนแบบออกเต๋าๆแหน่ ซอสเพิ่นก็สิมีหอมแดง กระเทียม ซอสบักเขือเทศ ซอสพริก ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว น้ำตาล พริกไทยดำ แล้วก็ผงออริกาโน แล้วก็เอาส่วนผสมทั้งเบิดนี้ไปตื่มน้ำปั่นให้แหลกละเอียดเลยจ้ะ แล้วก็เอาซอสที่ได้นี่ไปทำการเคี่ยวบุบบับบุบบับ จนเลาเหนียวจักหน่อยพู้นละ เนื้อเอื้อยก็สิหมักแค่พริกไทยกับเกลือนิดหน่อยจ้ะ หมูเอื้อยก็หมักกับซอสบาร์บีคิวนั่นล่ะ พอเฮาได้ครบทุกอย่างแล้วเฮาก็เอาไปเสียบจ้ะ ก็เอาเสียบผักซะก่อน แล้วก็เสียบเนื้อเสียบผักตามเฮามักเลยเด้ออันนี้ เอื้อยก็เสียบไปมักอันใดก็เสียบอันนั้นจ้ะ แล้วแล้วเฮาก็สิเอาไปปิ้งบัดนี้ อุ้ย มื้อนี้อากาศกำลังดี ฝนตกหย้อยๆ พอดีพอดี อากาศก็เย็นจ้อยๆ ปิ้งไปปิ้นไปปิ้นมาจักเทื่อหนึ่งก็ทาซอสจ้ะ ให้ฉ่ำแล้วแต่มัก นี่ล่ะเมนูหน้าหนาวหรือว่าสิปีใหม่นี่ยาวๆไปเลยได้คือกัน เอื้อยก็ใช้ไฟแฮงนิดหน่อยเนาะ ปิ้งไปปิ้งมาบักแคเลนหลุดออกเบิด ผู้ใดสิปิ้งก็ระวังเรื่องไฟนิดหน่อยเด้อ ปิ้งแล้วแล้วก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ แล้วก็สวบเข้าไป แซ่บจ้า หอมฉ่ำซอส ได้เครื่องดื่มเย็นๆนี่แบบว่าชื่นใจเลยล่ะ อร่อย Very good.